อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันสั้นๆครับ ก็เป็นอัปเดตเล็กๆ จากเกมที่ผมได้เล่นเป็นประจำเลยนะครับ นารากะเบดพอยต์สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็ไม่ใช่ข่าวที่ใหม่แต่อย่างใดครับ แต่เป็นข่าวที่ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่ง เดือน หรือก็คือเอ่อน่าจะช่วงปลายปีหรือต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับ ค่อนข้างเป็น teaser ที่น่าตื่นเต้นดีนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการ collaboration ในนารากะนะครับ ที่จริงเนี่ยมันก็มีมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ หรือก็คือโยโตฮิเมะจากองเมียวจินะครับ ที่เป็นซีรีส์โอเมจิอารีนาโอเมจิการ์ดเกมอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ครั้งนี้ก็จะเป็นการ collab กับ NieR ซีรีส์นะครับ ตัว NieR ซีรีส์นี้ถ้าใครเห็นตัวละครก็คงจะจำได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเกม Triple A ในระยะหนึ่ง เมื่อประมาณปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่แน่ใจอาจจะถึง สาม ปีนะ ล่าสุดนะครับนารากะเบดพอยต์ก็ปล่อย teaser ออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เห็นตัวละครมากนักนะครับ แต่รู้ว่าเป็น ทู บี อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าหากมาในรูปแบบของโยโตฮิเมะนะครับ ตัวละครเนี้ยจะปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ก็น่าสนใจที่ skill จะเป็นอย่างไรนะครับ อาจจะมีความเป็นหุ่นยนต์เข้ามามากขึ้นหรือเปล่า แต่ซีรีส์ของ NieR ครับเขาก็ไป collab เยอะแล้วเนาะ ส่วนเขาจะทำให้ skill play มันออกมาเป็นแบบไหนให้มันสมดุลยังไงนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันอีกทีนึง วันนี้ก็เอา teaser ตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็ใครที่เล่นนารากะอยู่ก็ add ผมมาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็อัปเดตกันสั้นๆแค่นี้แหละครับ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดต หรือมีเกมไหนน่าสนใจที่จะเอามาพูดคุยกันอีกเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอามาพูดคุยแบบสั้นๆ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าซีรีส์เกมไหนที่น่าสนใจแล้วมันมีเรื่องให้คุยเยอะมากกว่านี้ ผมก็จะนั่งคุยตามระยะเวลาที่มันเหมาะสมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Casual Replay ก็จบลงไปแล้วครับ ขอให้เป็นวันที่ดี แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ